ไอมันจะไปคิดว่าจะเจอคนนี้อีกแล้วฮะ ทำแสบมากเลยนะในตอนคลิปรีวิว skin น้ำหอมนะ
ลีโอภาคสอง
ลีโอคนดีคนเดิม
ภาคสองมาแล้วจ้า มา
ลาลานะไลฟ์ไลฟ์ทูไลฟ์ทูคนนี้คือไลฟ์ทูแปลว่าสองชีวิต
ดูซิ ไปดู ไปดูซิใครมันจะรอด ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป
<laughs>
โอเคอยู่
บ้านเล็ก
วีอยู่โรงงานบอกแค่นั้นแหละ
โอ้โหแล้วอยู่โรงงานด้วยนะ
อ่า
อี
ฮันเตอร์เป็นลีโออยู่ซากคริสต์มาสอ่ะเดินมากลางแมปนะ
ฉันก็อยู่โรงงาน
โอเค
ฉันอยู่คริสต์มาสฉันอยู่คริสต์มาส
พี่ระวังพี่ระวัง
ระวังนะ
มันจะปาตุ๊กตามาเหรอ
ยังงั้นพี่ต้องหลบ
ยัง
ไม่เห็นนะ
ยังปลอดภัยอยู่
ต้นคริสต์มาสได้
มาหาเฟียแล้ว
โอเค
เอาเสียเอามาเกินโดน
มาหาเฟียมาหาเฟีย
ไปครับจุกตึงๆครับ จุกตึง
ปีเปอร์ เอาปีเปอร์มา
ปีเปอร์นั่นเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
ๆปิปเปอร์เหมือนเดิมนี่
กล่าวมาให้
เหมือนเดิม
เลย
วนเลยว่ะ
เลย ปิปเปอร์ก็ดีไม่ต้องกลัวบิงไง
เราต้องแรวนะ
แต่ปีเปอร์ก็คือช่วยเก้าอี้ยากเด้อ
ยากมาก
ก็ใช่
ลีโอนี่คือนั่งยังไงขายเหรอ
ดูสถานการณ์พี่
โอ้โห
ต้องดูสถานการณ์ไปครับ
ใจร้ายอ่ะ
ดู
ไม่รู้อะ
ใจร้ายจัง
สถานการณ์
โอ้โหใส่นกพร้อมเลยแบบ
อ้าวตีไม่โดน
ไม่ตีเอาตีไม่โดนอีก
ไม่ติมันล้อมันล้อ
ระวังนะนับนกนี่คนนี้นับนกเป็นอยู่นี่ระวังด้วย
ระวังนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
นับเป็นจริงด้วย
อ่า
นับเป๊ะจริง
บอกแล้ว
มันเอาไอ้นั่นมาตีอ่ะมันเอาไฟมาตีไม้
ๆอ๋อไฟอ๋อไฟมาแล้วก็นี่ต่อมาเออใช่ skill ปลดล็อกแล้วนี่ตะกี้
โอ้ยกูเป็นไรเนี่ยมัวแต่มองน้องจนลืมไปเกิน
เอ้า
ใจเย็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูนึกว่าเปลี่ยนเป้าหมายมากูตกใจเห็นเงา
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โอเคเครื่องโรงงานเสร็จละเดี๋ยวไปปั่นที่อื่น
โอเคเครื่องบ้านเล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ไปปั่นเครื่องเดิมมักเกิลแล้ว
เดี๋ยวผมไปปั่นจุกจุกตรงถังน้ำมันแก๊ส
โอ้โหหุ่นตุ๊กตาก็มาพรึบเลย
เอ๊ะปักเกิลล้มตรงไหนอะ
ประกบคู่เลยอ่ะ
โอ้โหตรงนู้นเลย
คิดมัด
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
คิดมัด
เออให้เฟิร์นเข้าเฟิร์นสามแผล
โดนคิดมัดเลย
โอเค
คิดมากใช่
ปั่นในบ้านเล็ก
ไม่งั้นขอรีบช่วยนะเดี๋ยวมันมีไฟไหมเนี่ย
อืม
มีทั้งไฟมีทั้งตุ๊กตาโคตรอันตรายเลยไหนๆปัก
โอ้โห โอ้โหปักโอ้โหสองตัว
โอ้โหปักสองตัว
อืม
โอ้โหปักปิ
โอ้
อื
ปเปอร์
ม
ไหวเหรอเฟิร์น
ปักปิปเปอร์ด้วย สามเลือด
ไหวไหว
มันปลูก
สามเลือด
ไหวมันไม่อยู่
ปลูกพืช
สามเลือด
เก้าอี้ไหวอยู่
เลยอ่ะปลูกพืชไร่อ่ะ
มาแล้วมันมาแล้ว
เออโอเคสวย
เฮ้ยระวังระวัง
บอกให้หน่อย
บอกไม่ได้เดี๋ยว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 
บล็อกเลยบล็อกเลย
เออ
เออ
สวยมาก
ได้
สวย
สวยมากขออีกทีนึงได้ไหมขออีกทีนึง
บ้านเล็ก
ได้
บล็อกบล็อกบล็อก
อ๋อ
ได้ได้
บล็อกบล็อกไปเลยบล็อกไปเลยเพราะว่าเครื่องครบละ
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
เครื่องพี่น่าจะจุดก่อนนะ
ใช่ใช่เครื่องพี่คงจุดก่อนครับ
เอาเลยให้เครื่องเอาจุดเลยเครื่องโฟกรอจุด
วิ่งยาวแล้ว วิ่งยาววิ่งไปปลาตุ๊กตาผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตาเออ
โอเค
โอ้โดน
รับให้แล้วรับให้หมดแล้วไปเลย
เอ
วิ่งเลยวิ่งให้วิ่งให้สุดวิ่งให้
เป็นทุกอย่างให้แล้ว
โอเค
สุด
โอเคพี่ขอจุดก่อน
ทุกอย่างให้เธอ โอ๊ย ยังตามไม่เลิกเลย
อุ้ยทางลับอยู่เนี่ยเขาเรียกซากอะไรนะซากบนซากล่างนะ
ตรงไหนอะพระจันทร์หรือว่าโลกคริสต์มาส
โอเคงั้นพี่จุดก่อนนะ
โอ้ยเออไอเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่เราล้มอ่ะ
เอ้ยเอ้ยจุดเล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 ยจุด
ไปเลย
โอเคกำลังเร็วเร็วเร็วยังไม่ทันยังไม่ทัน
เร็ว
โอเค
เออ
โอ้ยเครื่องยังไม่เตรียมโทษทีตะกี้
โอเคโอเคพี่มาประตู
สวยนกสวย
โอ้โหเกือบ
คริสต์มาส
ไป
โอ้
พี่
โอ้
โหเสียว
มาประตูคริสต์มาส
นกสวย
เปิดเลยเปิดเลย
เสียวมากเลยเมื่อกี้คือสุดอื้อหือสุดเสียวมากพูดเลย
เออ คือพี่ปั่นไม่ทันคือปั่นยังไม่เสร็จไงตะกี้ รีบเปิดอยู่รีบเปิดอยู่
คริสต์มาส
นี่ไม่มีบิงนะ
รีบเปิดอยู่อันนี้เปิดพระจันทร์มาไปเปิดได้สองฝั่งเลย
กูนะไม่มีบิงอ่ะ เอ๊ะ เรียวตามอยู่ปะเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ช่วยดูตุ๊กตาหน่อยนะ
ไม่
เอ๊ะ
ใช่
ไม่ไล่แล้วนะ
ตาไปไหนอะ โอเคประตู
เนี่ย
ไม่ได้แล้ว
เปิดแล้ว
คิดมากปะ
ใช่ใช่คิดมาดมาเร็ว
เอ้ยคริสต์มาสคริสต์มาสเห็นตุ๊กตา
มันเดินไปคริส
เอ้ยพี่ทัน
นี่
ว้าวว้าวว้าวไป
ไหม
นี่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 
คริสต์มาสว้าวไปคริสต์มาส
พี่ระวังมันดัก
มาประตูพระจันทร์ได้เลยนะประตูพระจันทร์เปิดละ
ไปไปกันไปกันไป
คิดมาเท่าไหร่อ่ะพี่โอ้ยจะเปิดแล้วนี่เปิดแล้วพี่
99 9
เปิดแล้ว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 ไปเลยไปเลย
ไปไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปประตู
พี่พี่ พี่พงไปพี่พงไปซากพี่พงไป
ออกแล้วออกแล้ว พี่
ซากล่างครับซากล่างมีหลุมอยู่
หมด เออซากล่างอ่ะพี่มีหลุม
ไปละสร้างล่างสร้างล่างแล้วมาสร้างล่างแล้ว
ซากล่างฝั่งคริสต์มาสครับออก
ออกเลยไหมออกแล้วนะ
มา
เลยออกเลยออกเลยออกเลยเพราะว่าพี่พง
ออกเลยพี่
โอ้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 
จะได้หลุม
ไม่โดนไม่โดนออกเลยออกเลย
อุ้ย โดนโดนแล้วล่ะ
ตาย
อ่า
ตาย เกือบถึงหลุมแล้ว
เออโถ
แหมนี่มันชั่วจริงๆเลย
ไม่เป็นไร
โอเค
เราแก้แค้นเราแก้แค้นได้อีกครั้งเราชนะได้
เฮ้ย มันจะทรมานพี่อย่างนั้นเลย
โอ้โห
ทรมาน
มันจะทรมาน
พี่ต้องคลานไปหลุมให้เขาดู
ใครคลานคลานกันเอาอุ้มละ
เออถ้าไม่จะอมปลาลงหลุมนะ โอ้โหปอปิเปอร์เพียบเลย
ฮะ
ไป
เฮ้ยเขาปล่อยเหรอ
เอาปล่อยเหรอ
อ้าวปล่อย
โอ้โหจับหลอก
หลอกด้วยเนี่ยเร็วจริงๆเลย
โอ้โห ลายอย่างวินาทีสุดท้าย
เออ
จะหลอกฉัน
ไม่เมื่อกี้เขาปล่อยพี่น่าจะแบบปุ๊บลงไปเลย
เลยจะรีบเลย
ไม่พยายามกดแล้วแต่กดไม่ได้
เออ โอ้โห
อ๋อแสดงว่าเขารู้แสดงว่าเขารู้แอนิเมชันนั้นเนี่ยโอ้โหร้ายมาก
ประมาณนี้
เออรู้ยันนั่นเลยเหรอยันแอนิเมชันปล่อยเลยเหรอปล่อยจากลูกโป่งอ่ะ
โอ้โห กัดไม่ปล่อยจริงคนนี้